อริยสัจสี่เป็นที่ตั้งแห่งการแสดงตัวของปัญญินทรีย์ ภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์ห้าอย่างเหล่านี้มีอยู่ ห้าอย่างเหล่าไหนเล่า ห้าอย่างคือ สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ และปัญญินทรีย์ ภิกษุทั้งหลาย สัทธินทรีย์จะเห็นได้ในที่ไหนเล่า สัทธินทรีย์เห็นได้ในโสตาปฏิยังคะสี ภิกษุทั้งหลาย วิริยินทรีย์จะเห็นได้ในที่ไหนเล่า วิริยินทรีย์เห็นได้ในสัมมัปปธานสี่ ภิกษุทั้งหลาย สตินทรีย์จะเห็นได้ในที่ไหนเล่า สตินทรีย์เห็นได้ในสติปัฏฐานสี่ ภิกษุทั้งหลาย สมาธินทรีย์จะเห็นได้ในที่ไหนเล่า สมาธินทรีย์เห็นได้ในฌานสี่ ภิกษุทั้งหลาย ปัญญินทรีย์จะเห็นได้ในที่ไหนเล่า ปัญญินทรีย์เห็นได้ในอริยสัจสี่ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล อินทรีย์ห้าอย่าง